จะให้ผมช่วยบำบัดเรื่องอะไรครับคุณมีอาการเป็นยังไงฮะช่วยเล่าหน่อยฮะ
เครียดเรื่องข่าวแต่ละข่าวบ้านเมืองตอนนี้มันแย่หมด
ธรรมดาฮะทุกวันนี้โควิดมันระบาดนะฮะ
ฟังแล้ว
ที่บ้านปูกระเบื้องปะ
ก็มีปูบ้างนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วถ้าไปปลูกหญ้าอันตรายนะฮะช่วงโควิด
ทำไม
ก็หมอเขาออกมาบอกโควิดระบาดทั่วหย่อมหญ้า แล้วเครียดเรื่องอะไรอีก
คือหมอแม่งเข้าใจว่าแบบเหมือนแบบกูติดคำหยาบไอ้เหี้ยคือกูอยากเลิกครับคือกูรู้สึกว่าการพูดหยาบแม่งไม่ดีอะไรเงี้ยพี่เข้าใจผมใช่ป่ะ
ถูกต้องใครฟังก็รู้สึกไม่ดีทั้งนั้น
มันกลายเป็นเด็กที่ก้าวร้าวไปแล้วอะตอนเด็กมันเล่นโอเคแนวก้าวร้าวอะถูกป่ะแต่พอโตปุ๊บมันไม่ได้แล้วคนมันก็จะมองว่ามึงไม่ได้น่ารักเหมือนตอนเด็กแล้วมึงมาโตมึงมาเล่นหยาบแต่กูหยาบไงไอ้เหี้ย
คุณก็เปลี่ยน character ไปเลย
มันก็ได้ไงก็จะถึงมาให้ช่วยนี่ไงกูถามมึงนี่ไง แม่งเฮ้ย
ใจเย็น
ของคุณมีปัญหาด้านอารมณ์
เข้าใจเข้าใจอันนี้คุณอะอะไรขวางหูหน่อยก็
มึงก็ฟังกูก่อนดิกูไม่มีที่ระบายลูกคนเดียวด้วย
ผมเข้าใจผมให้คุณระบายได้แต่ทีนี้ผมกำลังจะบอกวิธีบำบัด
มันเก็บกดนะเว้ย
คุณต้องทิ้งอารมณ์แบบว่าก้าวร้าวลงไปบ้างมึงกูไอ้เหี้ยไอ้จัดแม่งนู่นอะไรอย่างเงี้ย
เหี้ยแม่งไม่ได้ไงพี่เข้าใจว่าไอ้แบบคือแบบกูอยากแบบคือกูก็อยากลงเว้ยแบบแม่ง
เอางี้คุณอย่าไปอ่านคอมเมนต์เยอะ
มึงไม่ต้องคุณหรอกมึงก็กูเลยแหละหมอ
อ้าว
นี่มึงไม่ต้องปลอมหรอก
บางทีเราต้องอยู่กับตัวเองเยอะๆเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจอยู่กับตัวเองให้มากๆไม่มีใครรักคุณเท่ากับคุณต้องรักตัวเองก่อนถ้าคุณไปเครียดปุ๊บคุณทำลายสุขภาพไหมเห็นไหมคุณเริ่มคิ้วชนกันละ
ก็เครียด มันตรงนี้มันจะตึง
และสมองมันมีสองซีกอะ
สะเก็ดขึ้นด้วย
ฮะ
พอเครียดแล้วสะเก็ด
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเครียดอันนี้สกปรก
<laughs>
หมอรู้
ไปอ้าง
อันนี้คือความสกปรกแค่นั้นเองคุณเครียดมากนะสิวคุณขึ้นเยอะมากเลยนะมันปิดหลายเดือนด้วยไงปิดหลายเดือนด้วย
มันเห่อไปหมดแล้ว ผมไม่ไหวหรอก
แต่ก่อนต้องไปเมืองทอง
ใช่
แต่ตอนนี้มันปิดหมดแล้ว
ผมก็มีชักเองบ้างผมเคยขอดาราประมาณ4 คน
มีใครบ้างหมอจะจดชื่อไว้แล้วไปทำบ้าง
มีคุณตั๊กลีลาด้วยครับ
อุ้ยนั่นเขารุ่นใหญ่แล้วนะ
โอ้โหรูปเก่าครับมีครับ
เขามีรูปไหน
รูปสมัยตอนที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำครับ
อ๋อมีด้วย
ครับ หมอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หมอ คุณหมอกำลังจะเก็บข้อมูลแล้วก็บอกคุณว่า
เดี๋ยวเก็บนี้ก่อนดีกว่าหมอ
โอ้ยผมว่าเอานี่ไว้ดีกว่าถ้าไม่มีอันนั้นผมว่ามือนะ
โอเค
เอานี่ไว้ยังนิ่มอยู่
ตักลีลาด้วย
เอานี่ไว้
สมมุติว่าใครมาทำอะไรร้ายคุณไม่ว่าจะทางด้านพิมพ์ข้อความมาหรือว่าอะไรเสียดสีคุณมา
ไม่ต้องหยาบใส่มัน
คุณนิ่งเอาไว้คุณอย่าโกรธ
แก้ได้เหรอวะ
ได้แหละเดี๋ยวคุณหมอทำให้
อุ้ย
อย่าโกรธอันนี้ไม่โกรธ
เจ็บเจ็บ
ก็นี่ไงไม่โกรธแล้ว
ถือว่านิ่งได้แล้ว
คุณเริ่มหายแล้ว คุณเริ่มหายแล้ว
โอ้โหหมอสุดยอดเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมหายเร็ว
ทำขนาดนี้ก็ไม่ต้องไหว้กันแล้ว มือไหนอะบอกมาเลยมือไหน ใช้มือไหน เอาบอกหมอมาใช้มือไหน
กำหมัดแล้วกำหมัดแล้วกำหมัดแล้ว
เอามือนี้มือนี้หมอติ๊ก ทีหลังอย่าทักเข้าใจไหม
ครับหมอ
หมอเมื่อกี้เขากระซิบผมเขาแกล้งบอกว่ามือขวาแต่จริงเขาใช้มือซ้ายเขาจะได้กลับ
นี่คุณโกหก
ไป
โกหกผมเหรอ คุณโกหกผมเหรอ อย่าโกหกหมอสิ
ผมว่าเขาหายแล้วเฮ้ยหายแล้วขอบคุณมากเลยพี่ผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
หายยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้พี่
อย่าโกรธนะคุณเอ้ยเดี๋ยวขออีกสักสองที สองทีอย่าโกรธนะลองดูก่อนว่าคุณหายจริงเปล่า
โอ้โห
หายไหม
หายครับพี่
โอเคโอเคนึกว่าจะเอ้ยขึ้นซะหน่อยสิหมอจะได้รู้ว่าโอเคแล้วชัวร์
ฮะ สู้
ตาหมอนิ่งอ่ะตาหมอนิ่งอ่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีอะไรก็มาหาหมออีกแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.